ตำซั่วกุ้งสะดุ้งลำๆแซ่บๆนัวๆจ้า
สวัสดีเจ้าป้อแม่พี่น้อง กู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์แล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์ชวนมากิ๋นอันนี้เลยจ้า ตำซั่วกุ้งสดเจ้า กุ้งสะดุ้งค่ะ เผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆ ลำๆ เลยเด้อเจ้า ป้าเมย์ใส่น้ำปูด้วยค่ะเพื่อนๆ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ผักกับผักแกล้มก็มีเจ้าเพื่อนๆ มีบะเขือละโว้ หรือว่ากระเจี๊ยบเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้ถั่วพู แล้วก็บะฮอยค่ะ บะฮอยหรือว่ามะระขี้นกนะคะ ก็จะมีผักละเจ้า ผักละหรือว่าชะอม ผักขา มาจ้ะ อุ้ย เป่าอีกเนาะ แซ่บ กุ้ง แซ่บเจ้าเพื่อน นัว ผักบ่มีเจ้าเพื่อนๆ ผักกับบ่มี ป้าเมย์ไม่ได้ไปห้างค่ะ ป้าเมย์ไปตลาด กุ้งตลาดแปงขนาดเลยเพื่อนๆ มันเฒ่าจ้ะ กุ้งตั๋วนิดเดียว โล 200 ป๋าย แปงมาก มะระขี้นกแก่เจ้า บ่าฮอย ป้าเมย์บ่ได้ผ่าค่ะ เม็ดมันเฒ่าขนาดเลย เพาะได้เลยเนี่ย เม็ดมันเฒ่า มาจ้ะ กิ๋นต่อ นัวมากเลยเพื่อนๆ ตำซั่วกุ้งสด สะดุ้งค่ะ ลวกสะดุ้ง ลวกไหม บ่ได้ลวกหรอกจ้ะ แค่ต้มน้ำฮ้อนแล้วก็เอามาใส่กุ้งค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเย็นเลยทันทีค่ะ บ่น่าเจื้อว่ามันจะแก่ ดูลูกมันบ่น่าแก่ ละขี้นก เอาเนี่ยลำค่ะ มะเขือละโว กุ้งมันอยู่ข้างล่างเพื่อน สักกำบ่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ผักหวาน แกงผักหวาน กี้ลงไปสวนหลังบ้านค่ะ เห็นผักหวานกำลังป่งงามเลย ต้องหามดแดงก่อน ที่ตลาดก็ไม่มีมดแดง เซาะกิ๋นยากค่ะแถวเนี้ย น้ำมูกไหล เผ็ด เผ็ดมากเลยเพื่อนๆ เหลือสองตั๋ว เสียดายค่ะ มันแปง ต้องกิ๋นทั้งหมด กุ้ง ปอละค่ะเปื้อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตั๋วลาก่อนเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ผ่อกั๋นจ๋นจบคลิป ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อป้าเมย์ตวยเน่อเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า